Happy birthday to you
ได้เป็น
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
Happy birthday to you
อาจารย์แต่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 
อธิษฐานก่อน
เป่าอธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อน
อธิษฐานก่อนทำอย่างนี้ทำอย่างนี้
ขอให้ไง
ขอให้ชายเรียนเก่ง
ยกมือ ขอให้ชายเรียนเก่งๆอ่ะไม่ดื้อ
ขอให้ชายเรียนเก่งๆอ่า ไม่ดื้อ ไม่ซน
ไม่ดื้อไม่โซนเป็นเด็กดีหลังจากวันนี้ไปชายจะไม่ดื้อแล้ว
อ่าเป็นเด็กดี
ชายบอก
อ่าเป่า
เอาเป่าฮู้โอ้
เอาเร็ว
เป่าอีกเป่าอีก
เอาเร็ว โอ้
โอ้
อ่าตัดเค้ก
ขอบคุณแม่ขอบคุณแม่ต่องด้วย
อ่ะขอบคุณแม่ต๋องยัง
นี่มองกล้องขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณเอานี่มองกล้องขอบคุณครับเฮ้ยสวย
ๆแม่สองกับพ่อปู
จุ๊บจุ๊บด้วย
จุ๊บจุ๊บเออ นั่นบีบขี้มูกเลยหา เอาเอานั่นมาตัด
อ่ะ
แล้วก็หาว่าน้อยอีกถ่ายไปก่อน
ส่งให้แม่สองกินกับพ่อปูชิ้นหนึ่งไอ้ต้าไปหยิบจานมา
ไหนอะ
อ่า
ไม่กินหรอก
กูบอกให้หยิบจานแล้ว
ตัดเลย
ไปหยิบยามา
ป้าเอารถอะ
อ่ะ
ป้าขอรถก็แล้วก็
มา
เฮ้ย
เฮ้ย
อืมสักทีเถอะ เนี่ย เค้กราคาพันสองร้อย
ได้เฟอร์รารี่หนึ่งคัน
นี่ต้องมาถ่ายตรงนี้ว่ามันมีชื่อไอ้ชาย Happy Birthday
นี่ไง Happy Birthday ชายสี่
ไม่เอาเชือออกอ่ะ ไหน
นี่ดูดูนะเดี๋ยว
ยกรถให้ไป เลย
bye bye ก่อน bye bye ด้วย
เอารถไปเลยทั้งคันเปล่า
เดี๋ยวยกเค้กยกเค้กให้แม่สองพ่อปูกิน
เออ
เออ
ป้อนทำท่าป้อนให้แม่ต๋องกิน
ตัดนะ ตัดด้วย ตัดเค้กก่อน
ตัดเค้กด้วยตัด
โอเคครับ
เออให้ชายตัดเอามีดมามีดให้ชายตัดสิ
อ่ะ
ไม่ยามีด
เอออาชายตัดลูก
เอาประธาน
ตัดให้ผมเถอะ
อ่ะตัดแล้วยกให้แม่ต๋องกินอ่ะ
ท่านประธาน
ตัดแล้วตัดดีๆตัดดี
ตัดตัดยังไง
ทำดี
มึงจับมือให้มันตัดดิเออ ตัด ตัดแล้วให้แม่ต๋องกิน
เออ คู่บ่าวสาว ตัดเค้ก <laughs> พ่อลูกกำมารอครับ ดิโอ้โห เอาตรงชื่ออย่างนี้
ก็ตัดช็อกโกแลตไปด้วยนะ
ใส่ช็อกโกแลตด้วยเหรอ
ๆ เวลาให้พูดอะไรพูดดัง
โหมันไม่นี่อ่ะ
ๆด้วยนะ
ช็อกโกแลตมันหนา มันไม่ขาดอ่ะ
เพิ่งออกจากตู้เย็นไงถ้าจะเอาออกมาก่อน
ขอนี่เหรอขอขอช้อนหน่อย
มันใหญ่เลยเนี่ย
ขอช้อน
ช้อนอย่าพึ่งเด็กช้อนอย่าพึ่ง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เขาใช้มีดอะแซะออกมา ใส่